คูลดาวน์ฉันเร็วกว่า100ล้านจุด บทที่ 157 สลามอเวจี น่าเสียดายโชคไม่เข้าข้างมู่เฉิน กระปุก10ใบบวกฟรีอีกใบจากพ่อค้าสัตว์เลี้ยงปีศาจรวมเป็น11ใบ เมื่อทุบทั้งหมด ได้เพียงสัตว์เลี้ยงระดับต่ำเท่านั้น สิ่งที่ได้ไม่คุ้มกับเงินที่สูญเสียไป มู่เฉินถอนหายใจ วางค้อนในมือลง นี่คือการเสี่ยงโชคล้วนๆไม่มีอะไรต้องบ่น พ่อค้าสัตว์เลี้ยงปีศาจแอบหัวเราะเยาะอยู่ข้างหลังเขา เมื่อเห็นมู่เฉินมองมาเขาก็รีบปั้นสีหน้าเสียใจทันที ถามว่า น่าเสียดาย คุณอยากเล่นอีกไหม มู่เฉินเอ่ยปากถาม แล้วยังแถมให้อีกไหม แน่นอน ซื้อ10แถม1พ่อค้าสัตว์เลี้ยงปีศาจพูดอย่างอารมณ์ดี ถ้าเช่นนั้นเรามาเล่นกันใหม่ มู่เฉินพูดอย่างเฉยเมย หลังจากจ่ายเงิน 1,000 เหรียญทอง มู่เฉินยังคงทุบกระปุกต่อไป ครั้งนี้โชคดีกว่าครั้งที่แล้วเล็กน้อย กระปุกดินเผา7ใบที่ถูกทุบ 2ใบได้สัตว์เลี้ยงระดับต่ำ จนกระทั่งเขาทุบกระปุกใบที่8และเห็นวัตถุรูปไข่อยู่ข้างใน นี่คือ ไข่สัตว์เลี้ยง มีรอยยิ้มที่มุมปากของมู่เฉิน ดูเหมือนว่าโชคของเขาจะไม่เลวร้ายจนเกินไป รอยยิ้มของพ่อค้าสัตว์เลี้ยงปีศาจสะดุดลง รู้สึกว่าความสุขของเขาจางหายไป มู่เฉินเอื้อมมือหยิบไข่สัตว์เลี้ยงออกจากกระปุกเพื่อตรวจสอบคุณสมบัติ สลามอเวจี ไข่สัตว์เลี้ยง ความหายาก เหล็กดำ อัตราการฟักไข่ 100% ยังต้องรอฟักไข่ ดันกลายเป็นไข่สัตว์เลี้ยงสลาม ทำให้ฉันดีใจเปล่า มู่เฉินรู้สึกผิดหวัง สลามเป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงชั้นต่ำที่สุด เดี๋ยวก่อนสิ พ่อค้าสัตว์เลี้ยงส่วนใหญ่จะไม่รับซื้อมันเพราะไม่อาจทำกำไรได้ พ่อค้าสัตว์เลี้ยงปีศาจตบไหล่มู่เฉินพูดด้วยรอยยิ้ม ไม่ต้องเสียใจไป แม้สลามอเวจีไม่ได้มีค่ามาก แต่พวกมันก็ยังเป็นสัตว์เลี้ยงอยู่ดี คุณขายให้คนอื่นยังพอทำเงินได้บ้าง อย่างน้อยก็ได้ทุนคืน คุณต้องการไหม ฉันจะขายให้คุณ มู่เฉินถามพ่อค้าสัตว์เลี้ยงปีศาจ ในขณะที่มือถือไข่สัตว์เลี้ยงสลามอเวจี ฉันไม่ต้องการมัน พ่อค้าสัตว์เลี้ยงปีศาจปฏิเสธอย่างเฉียบขาด ร้านของฉันขายสัตว์เลี้ยงระดับสูง ฉันไม่รับสัตว์เลี้ยงระดับต่ำ ในเมื่อตอนนี้คุณยังไม่มีสัตว์เลี้ยง เลี้ยงมันไว้เพื่อความสนุกก็ได้ สลามอเวจีกินทุกอย่างสามารถใช้มันเป็นทางเลือกเพื่อกำจัดขยะ สลามอเวจีมีอยู่ทั่วไปเป็นจำนวนมากในถ้ำปีศาจ ทันใดนั้น มู่เฉินนึกได้ว่าพรสวรรค์อาชีพของจอมเวทฝันร้าย ไม่เพียงแต่สามารถล้อมรวมทักษะเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสัตว์เลี้ยงและสัตว์พาหนะด้วย สามารถเอาสลามอเวจีเป็นตัวทดลองได้ สัตว์เลี้ยงตัวนี้ไม่มีราคา หากมันตายไปก็ไม่ต้องเสียดาย ในเมื่อไม่มีเรื่องต้องกังวลใจ มู่เฉินจึงฟักสลามอเวจีออกมาโดยไม่ต้องคิดมาก ระบบใช้เวลาทั้งหมด10 นาทีในการฟักไข่ โปรดรออย่างอดทนและอย่าขัดจังหวะกระบวนการฟักไข่ มู่เฉินวางไข่สัตว์เลี้ยงบนที่ฟักไข่ที่วางอยู่บนโต๊ะข้างๆเขา ยังมีกระปุกดินเผาอีก3ใบที่ยังไม่ถูกแตะต้อง มู่เฉินยกค้อนขึ้นทุบพวกมันทั้งหมดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ดูเหมือนว่าความโชคดีของเขาจะหมดลง กระปุกทั้งหมดว่างเปล่า พ่อค้าสัตว์เลี้ยงปีศาจที่อยู่ข้างๆแน่นอนว่าไม่ลืมใช้โอกาสนี้แสวงหาผลประโยชน์ เขาพูดพล่ามเกี่ยวกับการขายอาหารสัตว์กระป๋อง และอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงให้กับมู่เฉิน มู่เฉินพูดอย่างไร้อารมณ์ ขอฉันพูดหน่อยเถอะคุณเจ้าของร้าน คุณคิดที่จะขายอาหารกระป๋องสัตว์เลี้ยงฉันยังพอเข้าใจ แต่เกินไปไหมที่จะขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงให้ฉัน สลามใส่อุปกรณ์อะไรได้บ้าง สลามเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นของเหลวเหมือนเจลลี่ ไม่สามารถสวมใส่อุปกรณ์ได้ คุณไม่อยากได้อุปกรณ์สัตว์เลี้ยง แค่ซื้ออาหารกระป๋องสัก 2-3 กระป๋อง ถือว่าช่วยอุดหนุนร้านของฉัน น้ำเสียงของพ่อค้าสัตว์เลี้ยงปีศาจค่อนข้างอ่อนน้อม มู่เฉินปฏิเสธ ไม่จำเป็น สลามเป็นพวกกินไม่เลือก ปล่อยให้พวกมันกินซากสัตว์อสูรก็ได้ การเลี้ยงสลามไม่จำเป็นต้องกินอาหารสัตว์เลี้ยงกระป๋อง สลามมีไอคิวต่ำ ไม่จู้จี้จุกจิกกับอาหารและกินอะไรก็ได้ โดยเฉพาะสลามอเวจีเป็นสัตว์เลี้ยงชนิดที่มีคุณลักษณะด้านมืด ชอบกินเลือดและเนื้อ เลี้ยงง่าย เมื่อเห็นว่าขายอะไรไม่ได้ พ่อค้าสัตว์เลี้ยงปีศาจก็เลิกเซ้าซี้ ไข่สัตว์เลี้ยงกำลังฟัก 98% 99% 100% ครบเวลาการฟักไข่แล้ว เปลือกไข่สีเหล็กดำค่อยๆแตกออก สลามสีดำขนาดเท่ากำปั้นก็พุ่งออกมาที่เท้าของมู่เฉิน ใช้ตัวถูกับน่องของเขาอย่างสนิทสนม ทั้งตัวมีสีดำมืด สองตาสีแดงขนาดเท่าเมล็ดถั่วเขียว ระบบ กรุณาตั้งชื่อสัตว์เลี้ยงของคุณ กล่องโต้ตอบปรากฏขึ้นต่อหน้ามู่เฉิน เขาคิดอยู่ครู่หนึ่งและป้อนคำว่าฐานดำสองคำในคอลัมน์ชื่อ ตั้งชื่อเรียบร้อย สัตว์เลี้ยง ฐานดำ เผ่าพันธุ์ สลามอเวจี ความหายาก เหล็กดำ ระดับ 1 ชีวิต 20 พลังงาน 10 พลังโจมตี 2 ความสามารถพิเศษเผ่าพันธุ์ กลืนกินซาก ทักษะ ลูกศรแห่งความมืด อายุ วัยเด็ก ความหิวในวัยเด็ก 100/100 อ่อนแอมาก เขาไม่รู้วิธีผสมสัตว์เลี้ยง มันเป็นการผสมผสานระหว่างสัตว์เลี้ยงและสัตว์เลี้ยงหรือไม่ เป็นไปได้ไหมที่จะรวมสัตว์เลี้ยงเข้ากับสัตว์อสูร มู่เฉินตั้งใจจะถามเมฟิโต ตอนนี้มีบุรุษไปรษณีย์ฝันร้าย เป็นการง่ายที่จะติดต่อเมฟิโต มู่เฉินเก็บเจ้าฐานดำเข้าในแถบสัตว์เลี้ยง อำลาพ่อค้าสัตว์เลี้ยงปีศาจและออกจากตลาดมืด พ่อมดเงามืดส่งมู่เฉินกลับไปที่ตรอกมูสิก แขกที่นับถือ ยินดีต้อนรับการเยี่ยมชมครั้งต่อไปของคุณ เมื่อออกจากตรอกมูสิก มู่เฉินคิดที่จะกลับไปเมืองราชสีห์ทมิฬก่อน จากนั้นค่อยเตรียมพร้อมที่จะท้าทายดันเจี้ยนมรณะแห่งภูมรณะ ตอนนี้มีหินองค์ประกอบ เหลือเพียงอาหารสัตว์ปืนใหญ่ 19 คนที่เขาต้องการ ผ่านจุดเคลื่อนย้ายเมืองเปลวเพลิงลุกโชน มู่เฉินกลับไปยังเมืองราชสีห์ทมิฬ ไม่ได้กลับมาเป็นเวลานาน เมืองราชสีห์ทมิฬยังคงเงียบเหงาเหมือนเดิม มีผู้เล่นน้อยมากที่เดินอยู่ตามถนน ต่างจากเมืองเปลวเพลิงลุกโชน บนถนนเต็มไปด้วยผู้เล่น ทั้งแออัดและคึกคัก ช่วยไม่ได้ นี่คือโศกนาฏกรรมของเมืองเล็ก เช่นเดียวกับในโลกแห่งความเป็นจริง คนหนุ่มสาวมักจะโหยหาเมืองใหญ่ ไม่มีใครอยากไปมณฑลเล็กๆชั้น3หรือ4ด้วยเหตุผลเดียวกัน มู่เฉินไปที่ร้านขายของเบ็ดเตล็ดก่อน ซื้อกระดาษจดหมาย ซองจดหมาย ปากกาขนนก และขี้ผึ้งตราประทับ หากมู่เฉินมีบรรดาศักดิ์สถาบันตราประจำตระกูลจะมี NPC ออกแบบตราประจำตระกูลพิเศษสำหรับมู่เฉิน ในเวลานั้น การเขียนจดหมายสามารถพิมพ์ตราประจำตระกูลอันสูงส่งเฉพาะตัวของเขาลงไปได้ แม้จะไร้ประโยชน์แต่ยังพอที่จะทำให้คุณอวดโอได้ ในตอนบ่าย แดดส่องจ้าและสายลมที่พัดผ่าน อากาศดีมาก มู่เฉินนั่งลงที่โต๊ะอาหารนอกร้านอาหารบริเวณใกล้เคียง เขาเริ่มเขียนจดหมายถึงเมฟิโต เนื้อหาของจดหมายนั้นเรียบง่าย แค่ถามว่าควรคำนึงถึงสิ่งใดเมื่อใช้การหลอมรวมฝันร้ายเพื่อผสมสัตว์เลี้ยงและสัตว์พาหนะ หลังจากเขียนจดหมายเสร็จ มู่เฉินหยิบนกหวีดประหลาดนั้นออกมาจ่อไว้ใกล้ปากของเขาและเป่ามันอย่างแรง วินาทีต่อมา บุรุษไปรษณีย์ฝันร้าย สุนัขสีเหลืองตัวน้อยก็ปรากฏตัวต่อหน้ามู่เฉิน แต่งกายด้วยเครื่องแบบบุรุษไปรษณีย์สีเขียวเข้มสวมหมวกบุรุษไปรษณีย์ เดินสองขาตัวตรง ดูน่ารักน่าเอ็นดู แต่ดวงตาสุนัขคู่นั้นดำมืดและลึกล้ำ ทำให้ผู้คนรู้สึกหวาดกลัวอย่างอธิบายไม่ได้ แม้แต่มู่เฉินที่มากด้วยประสบการณ์ เมื่อมองตรงเข้าไปในดวงตาของสุนัขสีเหลืองตัวเล็กนี้ จะรู้สึกถึงความน่ากลัว นี่คือความสยดสยองที่สร้างโดยจอมเวทฝันร้ายแห่งยุคโบราณหรือ นี่เป็นเพียงบุรุษไปรษณีย์ที่ทำธุระเพื่อส่งพัสดุและจดหมาย ไม่รู้ว่าทำไมจอมเวทฝันร้ายโบราณต้องสร้างสิ่งมีชีวิตนี้ให้มีความแข็งแกร่งเช่นนี้